ดีครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องด้วยครับเด้อนะครับวันนี้แอดมินก็ เดินทางมา ทางทงนี่แหละนะครับ มาหาน้าจอยนะครับน้าจอยงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นกับเขาคือกันนะครับ เขา1771นะครับแต่ว่าพอเฮงเอาไปลงช่อง บ้านนาทีวีนะครับบ่ได้ลงช่องง่ายเพราะว่า ลงกันหลายช่องแล้วพอเฮงก็เลยลงไปช่องเดียวนะครับวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมมายามน้าจอยนะครับเนาะ มีอย่างเห็นเว้าผู้เดียวเลยพากันหัวขวนตี้
ค่ะ
ได้เท่านั้นบ่เวียก
จอยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บางงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาเอาแนวทางของน้าจอยไปลงนะคะงวดที่ผ่านมาข้อมูลเป็นแบบนี้นะคะงวดวันที่16เมษายน2566นะคะ น้าจอยเพิ่นฝันว่าไปกินข้าวอยู่บ้านเลขที่17นะคะ แล้วก็เจ้าก็ห่อเขาห่อเนื้อให้นะคะแล้วลูกชายเพิ่นจับลอตเตอรี่ก็คือ37นะคะเพิ่นเอามาลงแนวทางเอามาลงตั้งแต่นนทิยาลงคลิปนี้ไป ตั้งแต่วันที่5นะคะ บางคนบ่เห็นคลิป บางคนก็เห็น เห็นแล้วก็ลืมบ่ได้ซื้อนะคะ ก็มี FC ฝาก ค่ากับข้าวมาให้น้าจอยนะคะเฮียนุเพิ่นก็บ่ได้ถือนำน้าจอยเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้อยากซอยนะคะ เฮียนุฝากมาให้น้าจอย1,000นะคะ แล้วก็คุณวิ ภาพร500 บาท รวมเป็นเงิน 1,500 บาทนะคะค่ะถึงมือน้าจอยแล้วนะคะ อวยพรให้เพิ่นนะคะ
ขอให้โชคๆหมานๆนำกันค่ะงวดนี้
ขอให้โชคโชคมันมาน้ำกันเพิ่นว่างวดนี้ฝันละติจังว่าจังซั่น
อัน อัน มีบิลอันมีบิลเลขอวนแม่อันไอ้ป๋องเพิ่นอันปลิวมาจากศาล
โอ้แฟนน้าจอยน้าป๋อง
แม่น ก็เลยเอามาเสี่ยงลองเบิ่ง
ค่ะ แต่มื้อใดน้าจอย
ได้ตั้งแต่เลขออกใหม่ๆ
แต่ต่องวดพุ่นน่ะ
แม่น
เราฝันดีบ่บัดนี้
ฝันดี ยังว่าฝัน อันฝันดีอยู่อันเล่าอัน ฝันว่าคือได้ไปโรงงานนี่ล่ะ เลาย่างออกมาจากศาล เลาเลยว่าเอาเลยเด้อ14นางเอาเลยเอาเลยเลาว่าจั่งซี้เลย
น้าจอยฝันหรือน้าป๋องฝัน
อ่า นี่เป็นคนฝัน
น้าจอยเป็นผู้ฝัน
แม่นค่ะ
เพิ่นบอกเอา14
เนาะค่ะ
แสดงว่าภูมิอยู่โรงงานอวน
แม่น
แต่ก่อนนี่น้าจอยเคยเห็นโรงงานอวนเนาะอ๋อ
แม่น
เอามาเสี่ยงแล้วก็ฝันว่าได้ไปโรงงานอวน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่นย่างออกมาจากศาล
แม่น
ผู้ชายเพิ่นนุ่งเสื้อบ่เป็นคนโบราณบ่
ก็นุ่งเสื้อธรรมดานี่ล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่เฒ่าเดะ
บ่ค่ะ
วัยกลางคนนี่ล่ะ
อืมแต่ว่าเป็นผู้ชาย
แม่นค่ะ
เป็นผู้ชายเพิ่นบอกให้เอาเลยเอาเลย
แม่น
14
แม่น
ในฝันเพิ่นบอกว่าเป็นบนหรือเป็นล่าง
บ่ได้บอก
เพิ่นบอกแต่ตัวเลขซื่อๆบ่นะจอย
เพิ่นบอกเลยว่าเอาเลย
อืม
เอาเลยนาง14นี่เอาเลยเลาว่าจั่งซี้
อืมเอาเลยเอาเลยจะได้ลอตเตอรี่จักใบไป
บ่ทันได้ไปซื้ออยู่
ลอตเตอรี่ก็เริ่มสิออกเนาะ
14
แม่น
โอ้ย14นี่มันเป็นวันเลือกตั้งบ่แม่นบ่ลุงเฮง
หืม
มัน
วันที่14พฤษภาคม
เลือกตั้งเนาะส่วนมากกัน
เลือกตั้งแม่นบ่
เออส่วนมากเลือกตั้งยามใดมันชอบออกวันที่ชอบออกวันเลขวันที่เลือกตั้งนะ
แม่น
เลือกตั้งยามใดชอบออกตอนนั้นเลือกตั้งวันที่28น่ะ
แม่น
ก็ออก28
แม่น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 จำได้แล้ว
อืมเพิ่นบ่ได้บอกสามโตบอกแต่สองโต
ค่ะ
แล้วก็บ่บอกบนบอกล่าง
แม่น บ่ได้บอกหยังเลย
มื้อนี้น้าจอยไปเฮ็ดงานน้าป๋องไปเฮ็ดงานบ่น้าจอย
ไปเฮ็ดอยู่ค่ะ เขา อั่น ออกมาแล้ว5 โมงแลง
อืม
ออกงานมาแล้วออกมาแต่5
แม่น
โมงแลงติ
ค่ะ
อืม
อันมื้อนี้เจ้ามาเฮ็ดหยังข้อยเห็นเจ้าย่างมาเจ้า
มารดสวน
งัวเจ้าไปไสเบิด
วัวอยู่ตารางค่ะ
บ่ยังครบบ่งัว
ยังครบอยู่ค่ะ
นึกว่าหน้าแล้งบ่มีหญ้ากินนึกว่าลอยขายแล้ว
ขายบ่ได้
คืออันนี้แท้แล้งเนาะลุงหญ้าตายเบิดแล้วไปกินอิหยังเนาะงัว
เอากินยอดอ้อย ยอดอ้อยที่เขาเจ้าโล้นแหม
อืม อืม
ตัดมาให้มันกินมันก็กิน
อืมแห้งแล้งเนาะ
พอมันบ่ตาย
นะคะเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องนะคะ
เห็นนั่น
แห้งแล้งนะคะ
เห็นมันเล็มอยู่เดี๋ยวไปดินเขาโลก
อืมเหนียวนะคะ
มันเล็ม กินอีหยังเนาะหญ้ามัน
ฝนบ่ตกจักเที่ย
ตะเปาะแต่แปนก็สิเล็มกินเนาะ
ที่ว่าอันน้าป๋องเพิ่นได้บินอวนมาแม่จ้ะ
ค่ะ
บินอวนกับเลข14คือกันบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
อ๋อได้บินอวนมาเลข14นะจอยก็เลยเอาไปเสี่ยงเบิ่ง
อืม
แม่นค่ะ
ปรากฏว่าเพิ่นเข้าฝัน
แม่นเพิ่นมาเข้าฝัน
ก็ว่าให้ซื้อเอา14คือกันแม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
แปลกอยู่เดะเนาะ
แปลกมากเลย บนไว้ว่า เออ ทุกวันศีลสิเอากล้วยนี่ไปให้ตลอดจั่งซี้
อื มแล้วที่เพิ่นมาบอกเจ้า14นี่แม่นบอกวันศีลบ่หรือว่าบอกต่องวด
บอกต่องวดเลยค่ะ
อืม
บอกมาตองวดติ
สรุปว่าในคลิปนี้ภูมิอยู่โรงงานน่ะจอยเพิ่นบอกให้ซื้อ14นะคะให้ซื้อเอาเด้อซื้อ14เพิ่นบ่บอกบนบอกล่าง
แม่น
เพิ่นบอกให้ซื้อหลายๆบ่
เพิ่นบอกว่าให้ซื้อเอาเลยจั่งซี้ เพิ่นบ่ได้บอกว่าให้ซื้อหลายหลาย
มีแต่ว่าให้ซื้อเลย เอาเลยว่าจั่งซี้บ่
แม่น เอาเลย เอาเลย
อ๋อเอาเลยเอาเลยว่าติ
อืม
เลยว่าเอาก็เอาว่า
อืม
อืม แต่ว่าน้าจอยบ่ทันซื้อน้าจอยมาบอกลงช่องก่อน
แม่นค่ะ
อย่าลืมเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาก็ว่านนทิยาลงตั้งแต่ตองงวดลืมนะคะ เพราะว่าโค้งสุดท้ายก็ว่าจะมาย้ำให้จะมาตามโค้งสุดท้ายก็มาบ่เห็นน้าจอยก็เลยบ่ได้ตาม บางคนก็ว่าจดไว้จนลืมบ่ได้ซื้อนะคะ มื้อนี้หัวตะวันที่19งวดที่ผ่านมามาสัมภาษณ์วันที่5เนาะ
อืม ย่านพี่น้องลืมเดี๋ยวนี้
วันนี้มื้อนี้วันที่19นะ
จังมาตามอีก
ใกล้ๆใกล้ๆมื้อเลขสิออกมา
โค้งสุดท้าย
แม่น
ตามอีกเนาะเพื่อพี่น้องเพิ่นสิบ่ลืมเนาะ
แม่นส่วนพี่น้องเพิ่นลืม
เฮาออกจาก
เพื่อเจ้าฝัน
งบเวียนเลยเขาเจ้าลืม
แม่น
เพื่อเจ้าฝันเห็นสามตัวแดงจึ้งครึ่งจังซี่นะสิมาสัมภาษณ์
แม่น
เพราะว่าน้าจอยก็เคยเข้าเป๊ะๆเป๊ะๆมาหลายงวดอยู่
อยู่ เดี๋ยวนี้เลขพระสองคู่เศร้ามาแล้วบ่
บ่ค่ะบ่ได้ไปเอานำเพิ่น
บ่ได้ตามเพิ่น
หรือว่าบ่แม่นแล้วบ่ไปเลยแม่นบ่
บ่มีเวลาไปเอานำเพิ่นเลย
อืม
บัดนี้อั่นเขาเจ้าก็ถูกอยู่เขาเจ้าถูกงวดว่างหั้นเขาเจ้าถูก6006อยู่
โดนโดนเที่ย
เมื่อมันหัน
โดนโดนเที่ยเลยบ่ได้ไปเอานำเพิ่น
มันบ่ได้เข้าสู่งวดโดนโดนเที่ยเลยบ่ไปเลย
แม่น แม่นค่ะโดนโดนเที่ยเลยบ่ไปเอาเลย
มีแต่เลขฝันนะคะช่วงนี้นะจอยบ่ได้ไปเอาเลขพระมาให้เลขสองคู่บ่ได้ไปเอามีแต่เลขฝันนะคะ
ใส่เอาไม้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอีกแหน่
นะคะ
อาจจะเพิ่นอยากแคปหน้าจอนะครับ
สรุปว่านะจอยฝันต้องงวดนะคะ ฝันว่าภูมิอยู่โรงงานบอกว่าให้ซื้อเลยนะคะซื้อเอาเลยเอาเลยคือ14หางเดียวนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม ครับ พี่น้องหาเบิ่งเด้อนะครับ บ่ถูกรางวัลใดก็ถูกรางวัลหนึ่งนี่แหละมันมีหลายรางวัลอยู่ดอกอันบ่ซองเบิ่งตัวเลขบ่ เบิ่งพากันเบิ่งอยู่นี่เด้อไปจับไก่แม่ต้มน้ำก่อน
อ๋อไปเรื่องใกล้บักหลายใกล้บ้านนี่
นะครับ
เรื่องสิไปรักใจ
<laughs> จับไก่แม่ต้มน้ำก่อน พอดีพอดีต้มไก่ซ้ำเนี่ย เอาคือเป็ดแต่แคะแถบัดที่เนี่ย เอาสิไปซ้ายโอ้ยว่าสิจับแม่ต้มน้ำ โอ้ย ก็เป็นแต่ได้เลยมีหม่องลี่แล้วแล่นเข้าป่ามันแคม โอ้ย เบิ่งนะครับเด้อสภาพการสัมผัสเจอกันอยู่ไสล่ำอยู่หั่นนะครับ
ใจฝาก
คุยกันเลย
น้ำใจมาให้น้าจอยน้องยากเอามาให้ถึงที่เลยนะคะ บางท่านบางคนกับบ่ทันได้ซื้อนะคะ
เบิ่งไป นะครับ
ก็ถึงมาถึงเท่ากับถึงที่เก่านะคะฝากมาทางช่องของเฮานะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือ
เบื้องหลังการถ่ายทำ สดๆนะครับบ่มีการแต่งฉากแต่งหยัง
ที่น้าจอยหลายๆนะคะที่เอาแนวทางมาให้งวดนี้ก็ขอให้เป็นที่โชคดีกันน้าจอยนะคะ
ทำกันสดๆนะครับ โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อน้าจอยพี่น้องโชคดีน้ำอีกเด้อ นะครับเบิ่งศาสตร์กับบ่ปูให้กัน พากันเกียกเอาเลยนะครับเด้อนี่แหละเบื้องหลังการทำงาน ตามหาตัวเลขพ่ออยู่ไสถามอยู่หั่น
เพิ่นบ่เห็นข้อข่อยแดงแล้วติ
บ่
อันข้อแดงๆนี่อันนี้เด้อพี่น้องว่าแม่นว่าข่อยไปตีมวยมาแตะไสบ่แม่นนะ
จักแล้ววางผัวล็อกคอแทงเข่าคือคอแดง
อันนี้นะ อันนี้ เอาไปใส่ไว้ในนี่บัดที่นี่อันบัตรบ้านของเฮาเป็นเส้นนั่นนะเป็นคล้องข้อไป
อันนี้ก็น้องอันนะครับ น้องอันก็เว้าปิดคลิปนะครับ
ใส่เลยหลงมาใส่ แดงหมดเลย พ่อไปไสเขาเจ้าเบิ่งเบิ่ง เจ้าว่ามันไปเฮ็ดหยังมา
<laughs> หันมาพ้อว่าเจ้าของได้ออกกล้องแล้วยิ้มเลยติ อ้าว พี่น้องกดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ โค้งสุดท้ายมาตามน้าจอยคือเก่านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สรุปว่าจะไปบ่นี่ตอน